สวัสดีครับก็ วันนี้ก็ มี หลายอย่างนะครับอยากจะเล่าให้ฟังนะครับก็ เป็นช่วงที่นัดหมายไปพบกับท่านทูตประเทศต่างๆนะครับ โดยวันพุธเนี่ยผมก็จะไปพบกับท่านทูต ออสเตรียนะครับ ซึ่ง ไปพบกับท่านที่เมืองมาล่านะครับแล้วก็ ฉวยโอกาสว่า เนื่องจากว่าในช่วงล็อกดาวน์เนี่ยได้คุยกับท่านทาง WhatsApp ก็ คิดว่าน่าจะดีในเชิงของทางการทูตเนี่ย จะไปพบปะกับท่านอย่างเป็นทางการนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยวันพฤหัสนี้ก็จะมีเยอะทีเดียว พฤหัส ก็ มี การประชุม เรียกว่าประชุมระหว่างไทยกับเปรูนะครับโดยปกติเนี่ยฝ่ายไทยก็ ก่อนนู้นเนี่ยนะครับ ก็นัดหมายกันว่ายังไง บอกว่าไทยจะมาเปรูจะไปอะไรทำนองนี้นะครับ นัดมานัดไปก็ในท้ายที่สุดโควิดก็มานะครับโควิดมาแล้วก็ตอนนี้ก็เลยประชุมออนไลน์กันนะครับ ประชุมออนไลน์กันโดยฝ่ายไทยก็อยู่เมืองไทยฝ่ายเปรูอยู่เปรู ผมในฐานะทูตไทยก็จะเข้าร่วมด้วยนะครับส่วนท่านทูตเปรูท่านทูตเฟอร์นันโดกิโรสท่านก็จะร่วมด้วยเหมือนกันทุกคนก็จะเข้าไปใน video conference นะครับเพื่อที่จะพูดคุยกันดูว่าเราจะร่วมมือกับฝ่ายเปรูในเรื่องของการพัฒนาได้ อะไรบ้างนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยวันศุกร์ก็จะมีเยอะเช่นกันวันศุกร์เนี่ยตอนเช้าผมก็จะไปพบกับท่านทูตออสเตรเลียนะครับ ส่วนตอนบ่ายเนี่ยผมจะเปิด เว็บไซต์ Foodlandia เป็นเว็บไซต์สอนทำ อาหารนะครับเป็นอาหารไทยโดยสอนเป็นภาษาสเปนนะครับโดยผมจะกล่าวเปิดนะครับแล้วก็ท่านอธิบดี ของกระทรวงต่างประเทศเปรูนะครับอธิบดีซิซิเลียกาลาเรตาท่านให้เกียรติที่จะกล่าวเปิดร่วมด้วยนะครับก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีมากๆเป็นการร่วมกันฉลอง 55 ปีความสัมพันธ์ไทยเปรูครับเพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้ก็เรียกว่าเต็มไม้เต็มมือนะครับก็ จะเล่าให้ฟังเรื่อยๆครับสวัสดีครับ